ดีกว่าให้เลือก แล้วไอ้การทำไมไม่เผชิญคนไม่กล้าเผชิญหน้าคนในหมู่บ้าน หญิง จัน เคยเผชิญหน้ากับ FC บ้างไหม เคยซื่อสัตย์กับ FC บ้างไหมเคยเอาหน้าออกมาสู้กับ FC บ้างไหมหญิงพี่อนุชาสวัสดีค่ะ จาน ตื่น
แม่น้อยนอนเพิ่งตื่นเนี่ย กี่โมงกี่ยามว่าเพิ่งตื่นนอนเดี๋ยวนี้ค่ะ
เอาหน้ามาซื่อสัตย์กับ FC ตัวเองให้ได้ก่อนเอาหน้าดิบๆหน้าเนี่ยของตัวเองเนี่ยออกมาคุยกับ FC ตัวเองให้ได้ก่อน จะให้เรียกจานว่าไงนี่ ฮะ สามีรถยนต์สาไปเป็น100 กิโล200 กิโล300 กิโลเวลาขับเวลาไปนะไม่จำเป็นต้องใช้มอไซค์ค่ะจานแล้วจานก็เหมือนกันนะคะจาน E นะจาน E ก็เหมือนกันนะ E นะ E อย่าอยู่สูงให้มากเพราะเอ็มตะกายไม่ถึงค่ะ สงสารเอ็มบ้างเอ็มพยายามตะกายตะกายตะกายแต่ก็ยังตะกายไม่ถึง อย่าสูงให้มาก นะอย่าอยู่สูงให้มาก เอ็มพยายามตะกายแล้วตะกายไม่ถึงเพราะไงคะ นะคะแล้วดูเอ็มสิดูเอ็มสิอยู่ที่พื้นนู่น แล้วดูอีอยู่ดาวนู่น รอเขาบ้างรอเขาบ้างให้โอกาสเขาบ้าง ไม่กล้าแม้แต่จะเปิดหน้าคุยกับ FC ตัวเองอ่ะ แล้วจานมาสั่งสอนอะไรดำคะ จานจะมาสั่งสอนอะไรดำฮะเอามาตรฐานอะไรเพื่อที่จะมาสั่งสอนคนอื่นจานทำงานอะไรจริงๆฮะ ตั้งแต่เริ่มพ.ศ. 2567นี่จานไปสอนนักเรียนกี่ครั้งแล้วถามจริงฮะจานเป็นจานอะไร จานเป็นจานอะไรมายุ่งวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวสาเนี่ยเหรอ วันๆนี่สาต้องทำงานนะ ว่นเว้ออยู่นั่นแหละยุ่งวุ่นวายอยู่นั่นแหละไม่มีงานทำเหรอจานพ.ศ. 2567เนี่ย จะ6 เดือนแล้วเนี่ยเดือนที่6แล้วเดือนมิถุนาเดือนที่6แล้วจานมีงานทำไหม ว่นเว้อ นะ ในหมู่บ้านกกอกในสาวิตรีไม่จำเป็นต้องไปเผชิญหน้ากับชาวบ้านคนไหนทั้งนั้นเวลามีบุญมีงานสาเอาเงินไปช่วยได้สาช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็เราอยู่แบบประชากรของหมู่บ้านกกอกสาวิตรีเนี่ยไม่ใช่ผู้นำหมู่บ้านนะ สาวิตรีไม่ใช่ผู้นำหมู่บ้านไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่ผู้ช่วยเป็นเพียงประชากรบ้านกกอกนะจาน แล้วต้องไปเผชิญหน้าแบบไหนต้องไปเผชิญหน้ายังไงเขามีงานบุญนะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเขามีงานสงกรานต์เขามีงานพบปะเขามีงานประชุมโน่นนั่นนี่สาทำตามหน้าที่ค่ะ เป็นประชากรหมู่บ้านกกอกไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่ผู้นำท้องถิ่นไม่ใช่สสจะต้องออกมาพบปะประชาชนนะคะ นะ สาวิตรีไม่ใช่สสค่ะ ที่ต้องไปรับผิดชอบลูกบ้านบ้านนั้นบ้านนี้ไม่ใช่กำนันค่ะ เข้าใจไหมจาน จานรู้จักผู้นำหมู่บ้านไหมว่าเขามีหน้าที่ยังไงรู้จักหน้าที่ของประชากรหมู่บ้านไหมรู้จักหน้าที่ของชาวบ้านไหมประชากรในหมู่บ้านกกอกนะสาวิตรีเป็นเพียงสมาชิกหมู่บ้านกกอกคนนึง นะ จานเป็นบ้าเหรอ ฮะ นนท์สวัสดีจ้ะจานเป็นบ้าแล้วเหรอ รู้ไหมว่าหน้าที่ของเราที่เป็นเพียงชาวบ้านเนี่ยต้องทำอะไร หน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านต้องทำยังไงพี่วิออสสวัสดีค่ะน้องยิงหมีสวัสดีค่ะ รู้จักหน้าที่ไหมจานเอาจริงจานรู้จักคำว่าหน้าที่ไหมคำว่าหน้าที่เนี่ยจานรู้ไหม ฮะ เป็นบ้าเหรอจานเพ้อเจ้อ ต้องไปเผชิญหน้ากับชาวบ้านทำไม เวลาคนอื่นเขากรีดยางเขาก็กรีดผัวเมียผัวเมียไม่เห็นต้องมากรีดเผชิญหน้ากันทีละหมู่บ้านทีละสวนเลย ใครทันทำอะไรก็ทำงานใครงานมันพี่ยุหวัดดีค่ะ ทำแล้วไม่เดือดร้อนชาวบ้านอาจารย์รู้จักไหมหน้าที่ของเราที่ทำแล้วไม่เดือดร้อนชาวบ้านน่ะจารย์รู้จักไหมจารย์ฮะอย่ามายุ่งกับสาวิตรีให้มากเดี๋ยวด่าให้เสียหมาเลยนะ ด่าแบบคนเรียนไม่สูงอ่ะแล้วจารย์อยู่สูงๆจารย์อย่าใช้ภาษาต่ำนะ อย่าลงมาเล่นนะอย่าลงมาเกือกโคลนนะจารย์นะ บอกแล้วนะเตือนแล้วนะ ดีนะเขาไม่ไล่แต่เพื่อนออกจากหมู่บ้านอยากจะรู้นะอยากจะรู้นะว่าคนอย่างดำเนี่ยใครจะไล่แต่เพื่อนออกจากหมู่บ้านชาวบ้านกกอกของจานมีแค่4 คน นับก็เห็นนะ1ผู้หญิง2อีก2 คนเนี่ยพี่น้องกูละกันจานเอ้ยพี่น้องฉันละกันจานไม่กูละ นะแต่อีกคนนึงนี่แถมอีกคนนึงเนี่ยแถมให้ นะ1อีก2 คนเนี่ยพี่น้องดำเอง อีกคนเนี่ยแถมให้เผื่อให้เผื่อเหลือเผื่อขาดบวก5บวก10อะไรให้นะบวกลบให้คนหนึ่งอะ ฮะมีแค่นี้ ชาวบ้านของจานน่ะชาวบ้านกกอกที่เป็นทีมจานมีแค่นี้ค่ะคนนี้แถมให้นะอันนี้แถมให้แล้วนะ พิเศษอันเนี้ย เติมลูกชิ้นให้ลูกหนึ่ง เผื่อไว้ไง ฮะชาวบ้านของจานมีแค่4 คนแต่ชาวบ้านกกอกมีกี่คน ฮะชาวบ้านกกอกมีกี่คนประชากร100 กว่าบ้านเลขที่100 กว่าหลังคาเรือน ใครมันจะมาไล่ดำแจ๊ะ เพ้อเจ้อน่ะเป็นบ้าเหรอ ป้านายหวัดดีค่ะ ไม่กล้าเผชิญหน้ากับชาวบ้านและต้องไปเผชิญเพื่อ งานฉันเยอะแยะมากมายแม่ทีสวัสดีค่ะ จานหญิงคิดว่า ตัวเองสูงส่งนะจานหญิง อย่าคิดว่าตัวเองสูงส่งนะพี่ทมี่สวัสดีค่ะ ป้าสจี จานหญิงรอท่านพี่เอ็มด้วย ฮะ จานหญิงรอท่านพี่เอ็มด้วยนะคะท่านพี่ตะกายไม่ถึงเลยค่ะท่านพี่ตะกายแล้วตะกายอีก จานก็อยู่สูงสูงนะ พอถึงเวลาที่จะโน้มหัวลงมาจุ๊บเอ็มทีก็จุ๊บนะเอ็มนี่ตะกายจะจุ๊บคืนนี่จุ๊บไม่ได้เลยเพราะเอ็มต่ำเหลือเกินเอ็มเนี่ยอยู่ล่างนะ ทำอะไรรอเอ็มบ้าง แหมอย่าทำให้มันต่างระดับขนาดนั้นเขาตะกายไม่ทันเขาตะกายไม่ถึงเอ็มไปไม่ถึงบืนบ่ฮอดนั่นหูจักคำว่าบืนบ่ บืนบ่ได้นั่นแม่ ถ้าเอ็มแน่ สิสูงไปใส่สิรวยไปใส่อู้หุ้มตัวมีแต่แบรนด์เนม ปาด สิรวยไปใส่หญิง ดูเอ็มสิยังนั่งสามล้อถีบอยู่เลย รอเอ็มหน่อย V2หวัดดีค่ะคบหมาหวัดดีค่ะ ไอกาแอมหวัดดีค่ะ ดูเอ็มสิ รถจะขับยังไม่มีเลย เปเข้าไว้เปผู้ชายเปเข้าไว้แล้วอย่าทำตัวให้สูงมากเขาพยายามตะกายอยู่ เดี๋ยวจะหาว่าเขาทิ้งเอานะเดี๋ยวหาว่าผู้ชายทิ้งเอานะ บ้าบอและอีเหี่ยวที่อยู่ต่างประเทศนั่นอีกนะหญิงเหี่ยวที่อยู่ต่างประเทศนั่นอีก ดีแค่ไหนแล้วที่เขาไม่ได้ที่คนกกอกไม่ได้ตะเพิดสาวิตรีออกจากหมู่บ้านดีแค่ไหนแล้วที่แค่ย้ายฉันไม่ได้ย้าย เข้าใจไม่เหี่ยว ดำไม่ย้ายค่ะ ดำไม่ย้ายจากกกอกค่ะ รู้จักไหม ดำไม่ย้ายจากกกอกค่ะ รู้จักไหม
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนละโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมดให้ถึงสัตว์ปีกทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ
แม่น้อยนอนเพิ่งตื่นเนี่ย กี่โมงกี่ยามว่าเพิ่งตื่นนอนเดี๋ยวนี้ค่ะ